วันนี้เราอยู่ที่อวตารค่ะ บ้านไร่อุทัยธานีนะคะ คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่ อวตาร ตุ้ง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  เดินไปดูสระว่ายน้ำกัน เขาบอกว่าที่นี่ ผลไม้กินได้ทุกอย่าง <laughs> เมื่อกี้แอบกินลำไยมาแล้ว นี่เลยค่ะ ส้มโอ บอกกินได้ ใครจะไปกินเป็นลูกเลย คืนนี้เราจะนอน นี่ ไม่ใช่บ้านเป็นด้านหลังสีส้มนี่นะคะ คืนละหนึ่งพันห้าร้อย เท่าไหร่นะยี่สิบบาท มีเศษยี่สิบด้วย ตอนนี้เรากำลังไปที่สระว่ายน้ำนะคะ เหมือนไม่มีคนเลย รู้สึกว่าจะมีเราห้องเดียวหรือเปล่า ระหว่างทางที่เดินมาสระว่ายน้ำนะคะ ซ้ายขวาก็จะเป็นสวนส้มโอค่ะ ตัวอะไร อันนี้เป็นห้องอะไรไม่รู้ แต่ดูวังเวงมาก เออ น่าลงไหมคะ ถกแล้ว <laughs> ว้าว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  ก็เดินเหนื่อยนะ ลงเลยเหรอ อ่ะ ถึงแล้วสระว่ายน้ำของ อวตาร ตรงนี้ชื่อเต็มๆว่าอะไรนะ อวตาร เต็มแล้วใช่ไหม โอเค สวัสดีค่ะ ใกล้ผีกุมารทองของเรา ไฮจะเล่นน้ำเหรอคะ คืนนี้เรานอนที่นี่ใช่ไหมคะ
เอาของพี่ปิ๊กใคร กว้างอยู่
ที่นี่เป็นสระว่ายน้ำของอวตาร โรงแรมอวตาร ก็ดูแปลกๆเนาะ ดูแบบ เหมือนยังไงอะ มันอยู่กลางเขาเลยอะ เจ้ เจ้เรากำลังทำโยคะอยู่นะคะ โยคะน้ำไม่ใช่โยคะไฟ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเจ้ เจ๊ปิ๊ก เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะจ้า